นอนเว็น เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ครับผม ไปอาบน้ำหากะมาเดะเนี่ย ไปลงน้ำมาร้อน มื้อเช้านี้หนาว มื้อนี้ร้อน ก็ไปลงบัดนี้ ลงน้ำมาแล้วก็มานอนเฝ้าไก่ โอ้ย เป็นจั่งใดน้อ คือลมคักแท้น้อ สิ สิ สิเอ้ย แป๊บซี่เอ้ย แหน่ มีเหลียวเบิ่ง มีเหลียวเบิ่งมึง มีเหลียวเบิ่ง สิเอ้ย สิเอ้ย สิ ชิ แคล้ว จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ